ยินดีด้วยจ้าดีเจดาวเซอร์ไพรส์แรงถูกแกงส้มคุกเข่าขอแต่งงานแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
แต่งงานกันนะ
คบกันมายาวนานถึง 8 ปีทีเดียวสำหรับคู่รักคนดังอย่างดีเจดาวหรือดาวโอเกะและนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ที่หลายคนนั้นจับตามองว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเหมือนคู่อื่นสักทีแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะมีคุยๆเรื่องแต่งงานกันอยู่ตลอดแต่สาวดาวเองก็ยืนยันว่าคาดเดาไม่ได้ว่าจะเป็นตอนไหนแต่ล่าสุดเมื่อช่วงเดือนที่แล้วทั้งสองคนควงกันมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ฝ่ายชายก็ดันโปะเรื่องแหวนทำเอาสาวดาวนั้นอึ้งไปเลยล่ะค่ะ
จะใส่ทุกวันเพราะฉะนั้นไม่ต้องใหญ่มาก
เน้นวิบวับดีกว่า
เออเน้น
โทษนะ ขอกลับไปเปลี่ยนแหวนแป๊บนึง เอากลับไปเปลี่ยนแหวนหน่อย
ที่แท้หนุ่มแกงส้มเขาก็เตรียมการมานานแล้วด้านสาวดาวเองก็ทำเล็บรออยู่ทุกวันจนในที่สุดวันนี้ก็มาถึงหนุ่มแกงส้มได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอสาวดาวแต่งงานท่ามกลางวิวสวยๆใจกลางเมืองเล่นเอาสาวดาวนั้นไม่ทันตั้งตัวตกใจจนหน้าเหวอลืมตอบตกลงไปเลยล่ะค่ะ
อะไรอะอะไรอะ
มีของขวัญให้ แต่งงานกัน I love you
เฮ้ยฮะ
I love you แต่งงานกันนะ
โอเค
เป็นการขอแต่งงานที่เรียบง่ายและอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทั้งสองคนอย่างเห็นได้ชัดโดยทั้งคู่ยังได้โพสต์คลิปประกาศข่าวดีนี้ให้กับทุกคนได้รู้และยังเขียนแคปชั่นสุดประทับใจถึงกันและกันซึ่งแกงส้มเองได้บอกว่าตลอด 8 ปีที่ผ่านมาผมถามตัวเองอยู่ตลอดว่าสามารถอยู่กับคุณไปได้ตลอดชีวิตไหมคำตอบเดียวเลยคือได้ทั้งยังขอบคุณที่เป็นความสุขและความสดใสในชีวิตในขณะที่ดีเจดาวก็เขียนข้อความถึงหนุ่มแกงส้มด้วยเช่นเดียวกันว่าเธอนั้นไม่เคยเชื่อในเรื่องความรักไม่เคยคิดว่าจะมีวันที่เราสามารถอยู่ด้วยกันไปได้ตลอดชีวิตขอบคุณที่มาเปลี่ยนความคิดทุกอย่างและขอบคุณที่เลือกคำว่าเราเสมอท่ามกลางคนเข้ามาแสดงความยินดีด้วยอย่างมากมายทีเดียวค่ะ
โอ้ยยังไม่ได้บอกเลยแต่งค่ะ
แต่ง
โอเคสิ
ดาวและแกงส้มรู้จักกันครั้งแรกตอนเล่นละครเวทีเรื่องลวดลายมังกร The Musical ในปี 2559 ตอนนั้นทั้งสองคนไม่ชอบหน้ากันเท่าไหร่ ดาวเป็นคนเฮฮาชอบเข้าหาคนอื่นแต่แกงส้มนั้นเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่พอทำงานด้วยกันไปนานๆก็เริ่มรู้จักกันมากขึ้นจนสุดท้ายก็กลายเป็นตกหลุมรักและคบกันมาอย่างยาวนานจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ดาวและแกงส้มเป็นคู่รักที่เรียบง่ายไม่ได้หวือหวาแต่ว่าเป็นคู่ที่น่ารักที่สุดทั้งคู่มักจะมาเผยโมเมนต์หวานๆที่สร้างรอยยิ้มให้แฟนๆเสมอโดยเฉพาะความหึงหวงของฝ่ายชายเวลาแฟนสาวแต่งตัวเซ็กซี่บอกเลยว่าน่าเอ็นดูมากๆ
ชุดอะไรเนี่ย
อันนี้ไม่ผูกเองไม่ได้ผูกเองไม่
แล้วมันไม่ อย่า ถ้ามันยากนะก็ไม่ต้องหาใส่ชุดอย่างเงี้ย
ที่รักพูดอย่างนี้ไม่เสียใจนะ
นี่พูดแบบทดลองเป็นโกรธๆแต่จริงๆแล้วไม่ได้โกรธจริง
ใครก็ล้วนพูดว่าดาวเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่มีแกงส้มเป็นของตัวเอง อยากไปไหนก็พาไป อยากทานอะไรก็ซื้อให้ แต่งตัวแบบไหนก็ให้อิสระบ่นบ้างตามประสาคนห่วงแฟน แต่ที่น่าชื่นชมเลยก็คือ แกงส้มเป็นผู้ชายที่ทิ้งทุกอย่างเพื่อรีบมาหาแฟน ในวันที่เจอสถานการณ์ที่เลวร้าย บอกเลยว่าผู้ชายคนนี้ฝากชีวิตไว้ได้เสมอ
ขอโทษนะที่ไม่ได้อยู่ด้วย
ไม่เป็นไร
ตอนแม่โทรมาพ่อเพิ่งวิ่งออกมาได้
จริงปะ
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายคนอิจฉาในความสัมพันธ์ที่สุดจนตอนนี้ความรักเบ่งบาน จนกลายเป็นว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้ว ซึ่งทางเราเองก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ